ลาภพรหมรัตนะ รองกรรมการผู้จัดการบริษัท หลักทรัพย์ ไอ วี Global สวัสดีค่ะพี่กอบค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สบายดีนะคะพี่กอบค่ะ
โอ้สบายดีสบายขึ้นเยอะเลย
<laughs> ได้ได้เดี๋ยวไปไปเที่ยวกันอ่ะ
ค่ะ อ๋อไปเที่ยวไหนคะ
มันเดที่เขาใหญ่พี่เขาใหญ่
อ๋อโอเคทีนี้เอ่อตัวของตลาดหุ้นเดี๋ยวพอดี
อืม
หน้าจอพี่ก๊อฟหายไปนิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่ก๊อฟขออนุญาตเอ่อเปิดสตรีมมิ่งนิดนึงนิดนึง
ค่ะค่ะ
โดยรวมเดี๋ยวก่อน อ่าพี่ก๊อฟเล่าให้ฟังก่อนแล้วกันนะคะว่าตลาดเองเนี่ยเมื่อวานเนี้ยในกรอบของตอนบ่ายอ่ะตลาดแม้ว่าจะปรับตัวเป็นการปิดตลาดที่ติดลบไปเล็กน้อยนะคะแต่ว่าในการที่ปิดตลาดของเมื่อวานเนี้ยมันส่งสัญญาณว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยจะอยู่ในกรอบของการที่เริ่มพักตัวแล้ว หลังจากที่ เซ็ต Index เองเนี่ยมันมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ประมาณต้นเดือนสิงหาจนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้ขึ้นไปทำ high ไว้ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุด ก็คือเอากลมๆก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จุดนะคะโดยรวมก็คือ เซ็ต Index เองเนี่ยอาจจะติดกรอบแนวต้านที่ค่อนข้างจะถูกขายทำกำไรที่ใกล้ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จุด แต่ว่ากรอบการพักตัวเมื่อวานนี้เราติดลบไปไม่ถึง หนึ่ง จุดนะคะ แต่เป็นการปิดในจุดที่เป็นต่ำเกือบๆเป็นจุดต่ำสุดของวันเนี่ยดังนั้นโดยภาพรวมเซ็ตส่งสัญญาณว่ามีแนวโน้มพักแล้ว หลังจากที่เรา rebound กลับจาก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ มาถึงระดับประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จุด ก็คือ rebound กลับมาแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ จุด ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ของการ rebound กลับนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ยมาจนกระทั่งถึงเมื่อวานนี้เรา rebound กลับมาแล้วประมาณสัก สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่า เกือบๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ เซ็ต Index เองเนี่ยในกรอบของตอน เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นตัวเลข year to date อะค่ะมันมีการปรับตัวขึ้นมาเป็นไปในลักษณะเดียวกับทางด้านของเอ่อตัวตลาดภูมิภาค โดยทำให้เราเนี่ยขยับขึ้นมาเป็นกรอบบวกในรอบ year to date แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวขอดูตัวเลขนิดนึงของกรอบบวก year to date เนี่ย จนกระทั่งถึงเมื่อวานเนี้ยเราบวกขึ้นมาแล้วประมาณ สามจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือหมายความว่าเราเคยติดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ เอ้ย ติดลบไปประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้เรามาตีมาเป็นบวก สามเปอร์เซ็นต์ กว่า ซึ่งนั่นหมายความว่าเราก็จะติดลบมาเป็นบวกก็คือเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ตัวของตลาดหุ้นไทยกับตลาดหุ้นทิปอ่ะก็คือ Thailand Indo Philippines เนี่ยเราบวกค่อนข้างจะไปทางด้านที่บวกน้อยกว่า แต่ว่ามาเร่งตัวบวกกันในช่วงของตอนท้ายๆนะคะในขณะที่ฟิลิปปินส์บวกขึ้นไปเกือบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ละถึงตัวเลขเมื่อวานนะคะ แล้วก็อินโดเนี่ยบวกขึ้นไปเกือบเกือบ หกเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นโดยภาพรวมของตลาดอ่ะ เราสะท้อนปัจจัยบวกไปค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอรอมอเรื่องของกองทุนวายุภักษ์แล้วก็ในกรอบของสัปดาห์นี้ก็มาจากเรื่องของทางด้านมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะคะ ดังนั้นที่กรอบของตลาดเนี่ยมันอาจจะเริ่มเห็นกรอบของการพักตัว แต่ว่าในช่วงของสัปดาห์นี้ คาบเกี่ยวกับต้นเดือนสัปดาห์หน้าก็คือต้นวันจันทร์เนี่ยตลาดมันจะปิด เขาเรียกว่าการทำปิด Windows Dressing ก็คือว่าปิดเดือนกันยายนนะคะซึ่งก็จะเป็นการปิดไตรมาสที่สามด้วยดังนั้นเนี่ยการพักตัวของตลาดจากภายใต้ของการทำปิดรายไตรมาสเนี่ยพี่ก๊อฟก็มองว่าคาบเกี่ยวตั้งแต่วันนี้ไปจนกระทั่งถึงวันจันทร์เนี่ยแม้ว่าจะมองว่าเซ็ตอยู่ในกรอบของการพักตัวแต่ว่ากรอบจะไม่ได้ลึกนักนะคะดังนั้นกรอบด้านล่างเนี่ยก็จะประเมินไว้อยู่ที่ระดับประมาณสักใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ จุดหรือต่ำกว่านั้นบวกลบนิดหน่อยนะคะก็คือ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ ถึง หนึ่งสี่สามศูนย์ ที่เป็นด้านล่างนี่แหละแล้วก็ด้านบนก็จะติดกรอบแนวต้านใกล้ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ จุดนะคะดังนั้นแนวโน้ม เซ็ต Index ก็จะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวเป็นไปในเชิงของการพักฐานนะคะทีนี้ถามว่าปัจจัยอะไรที่จะมีผลกับตลาดในระยะถัดไปก็คือว่าในกรอบของทางด้านวันนี้ตอนเย็นจะมีการแถลงของประธานเฟดซึ่งการแถลงรอบนี้เขาก็จะไปโฟกัสว่าโทนของการปรับลดดอกเบี้ยของเฟดอะที่จะมีอีกสองครั้งก็คือเดือนพฤศจิกากับเดือนธันวาคมเนี่ยเฟดจะลดเท่าไหร่เพราะแต่เดิมเนี่ยถูกคาดการณ์ไว้ว่าจะลดอีกครั้งละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในช่วงของปลายสัปดาห์เนี่ยถูกถูกคาดหมายเพิ่มอ่ะจากเดิมก็คือ ศูนย์จุดสองห้า สองครั้งจะกลายเป็น ศูนย์จุดห้า บวกกับ ศูนย์จุดสองห้า นะคะซึ่งภายใต้ตรงนี้มันก็เลยทำให้ตัวของค่าเงินดอลลาร์เนี่ย อาจจะมีลักษณะของการที่เริ่มแข็งค่ากลับนะคะแล้วก็ bond yield ก็เริ่มมีการ rebound กลับขึ้นมาทีนี้อีกอันนึงก็คือประเด็นของบ้านเราในรอบสัปดาห์หน้าเนี่ยก็จะมีการหารือระหว่างทางด้านกระทรวงการคลังกับแบงก์ชาตินะคะ โดยการหารือเนี่ยจะไปพิจารณาอยู่สองเรื่องใหญ่ๆเรื่องแรกก็คือจะเป็นพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องกรอบเงินเฟ้อค่ะซึ่งกรอบเงินเฟ้อณปัจจุบันเนี่ยแบงก์ชาติวางกรอบไว้ที่ระดับ หนึ่งถึงสอง เอ่อ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยเงินเฟ้อบ้านเรายังอยู่เป็นบวกแค่ประมาณสัก ศูนย์จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเขาก็มองว่ากรอบเงินเฟ้อจะขยายตัวกว้างขึ้นได้ไหมซึ่งถ้ากว้างได้เนี่ยโอกาสต่อการที่ นโยบายดอกเบี้ยของทางด้านกนง.เนี่ยอาจจะมีลักษณะของการที่โอกาสต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้บ้างนะคะส่วนอีกอันนึงก็คือพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของบาทที่แข็งค่าว่าถ้ามีการอาจปรับลดอัตราดอกเบี้ยมันอาจจะช่วยชะลอการแข็งค่าของบาทได้บ้างก็เป็นสองประเด็นหลักๆดังนั้นโดยโทนหลังจากสัปดาห์นี้ไปในสัปดาห์หน้าก็จะไปคาบเกี่ยวเรื่องของความคาดหมายเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของค่าเงินบาทที่อาจจะเขาเรียกพยายามที่จะไม่ให้บาทแข็งค่าไปกว่านี้นะคะดังนั้นก็ตลาดก็จะเป็นการแกว่งตัวกรอบเนี้ย หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ติดกรอบนะคะแล้วก็ด้านล่างก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า จุดเท่าเป็นภายในวันก่อนนะคะส่วนหุ้นที่แนะนำต่อการเก็งกำไรต้องบอกว่า เอ่อมันเริ่มตลาดมันเริ่มต้องเอ่อต้องระมัดระวังเพราะว่าเอ่อชะลอตลาดมันชะลอเมื่อเข้าใกล้ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึงระดับใกล้ๆ หนึ่งพันห้าร้อย จุดดังนั้นการเก็งกำไรต้องระมัดระวังเพิ่มเติมนะคะแต่ที่แนะนำวันนี้เพราะว่าในกรอบสัปดาห์หน้าเนี่ย ตลาดมีความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของรัฐบาลอาจจะมีมาตรการต่อการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์เพิ่มในบ้านเราอาจจะต้องติดตามดูว่าจะมีอะไร แต่ว่าหุ้นในกลุ่มของอสังหาเนี่ยจะพบว่าเมื่อวานเนี่ยแม้ว่า เซ็ต Index จะถูก take profit ในช่วงของกรอบบ่ายอ่ะแต่อสังหาริมทรัพย์ก็มีแนวโน้มเขาเรียกว่า rebound กลับในเชิงที่ดีกว่าตลาดเมื่อวานนี้นะคะ แต่กรอบของการพักตัวของตลาดเวลาเวลามันมีการพักเนี่ยหุ้นหลายๆตัวก็จะพักตัวด้วยเหมือนกัน ดังนั้นวันนี้หุ้นที่แนะนำอาจจะต้อง remark ไว้ใหญ่ๆนิดนึง เพราะว่าถ้ารับความเสี่ยงไม่ได้ไม่ต้องเก็งกำไรนะคะ แต่ว่าถ้ารับความเสี่ยงได้ก็อาจจะมีอยู่สามตัวที่แนะนำ ตัวแรกก็จะเป็นตัวของ ไอ ที ซี นะคะ ก็คือ iTel นะ ซึ่งก็เมื่อวานนี้ก็เป็นพวกอาหารสัตว์เลี้ยงอ่ะ ทีนี้ตัวของ iTel ที่แนะนำก็คือเมื่อวานปิดตลาดที่ สิบบาทสามสิบ กรอบการแกว่งของเขาจะอยู่ที่ระดับประมาณ สิบบาท ไปถึงระดับประมาณ สิบเอ็ด บาทนะคะ แต่ว่าถ้าปิดต่ำกว่า สิบ บาทก็ stop เก็งกำไรไป ตัวที่สองก็จะเป็นตัวของทางด้าน ที แอล ไอ นะคะ อันนี้อยู่กลุ่มประกันนะ ก็เมื่อวานปิดตลาดที่ สิบบาทสามสิบ กรอบแกว่งก็จะอยู่ประมาณสัก สิบ บาท ไปถึงระดับประมาณ สิบจุดห้า แล้วก็อีกระดับหนึ่งก็คือใกล้ๆ สิบเอ็ด บาทนะคะ ถ้าปิดต่ำกว่า สิบ บาทก็ stop เก็งกำไร แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็น Asian Property ตัวย่อว่า AP นะคะ เอ่อ โดยส่วนตัวพี่ก๊อฟไม่ค่อยได้แนะนำอสังหามามานานแล้วอะแต่ว่าก็ลองดูก็เผื่อว่าสัปดาห์หน้ามันจะมีประเด็นที่เกื้อต่อต่อการเก็งกำไร แต่ว่า AP เนี่ยต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่ามันปรับตัวขึ้นมาในกรอบเดือนนี้พอสมควรเหมือนกัน แล้วก็ถ้ามันไม่ผ่านกรอบ สิบ บาท อาจจะต้องพักตัวอยู่ภายใต้กรอบประมาณสัก เก้าจุดห้า ถึง สิบ นะคะ แต่ว่าถ้าสมมติใบผ่านกรอบ สิบ บาทได้เนี่ยก็ค่อยๆคาดหวังว่าจะเป็นการแกว่งตัวภายใต้กรอบประมาณสัก สิบ บาทไปถึงประมาณ สิบบาทห้าสิบ แต่ว่าถ้าปิดต่ำกว่า เก้าจุดแปด ก็ stop เก็งกำไรไปนะคะ ก็มีประมาณนี้สำหรับหุ้น เน้นย้ำนะคะ รับความเสี่ยงไม่ได้ภายใต้ภาวะตลาดที่พับเอ่อเริ่มเริ่มปรับตัวพักฐานปรับฐานเนี่ย ก็เอ่อถือเงินสดแล้วกันอ่าแต่ว่าถ้าคนจะเก็งกำไรก็ต้องยอมรับว่าเอ่อในช่วงของปลายตลาดเพราะเราขึ้นมาแล้วประมาณสัก
ได้
หนึ่งร้อยเก้าสิบ จุด หรือประมาณ สิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอากลมๆก็คือเกือบๆ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะคะ
ได้ค่ะเออเมื่อกี
อ่ะถอนหาย้ใจเลย
เมื่อกี้ทีมงานแปะหน้าจอผิดนะต้องขออภัยนักลงทุนนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเป็น ไอ ที ซี แต่เผอิญพี่ก๊อฟออกเป็นเสียง iTel เขาก็เลยไปเอ่อทิมเป็นหุ้น iTel ไม่ใช่ iTel นะนักลงทุน iTel อีกตัวหนึ่งที่เป็นลูก Interlink ฮะ
อ๋ออ่าตัวตัวไอ
เอ่อ
ที ซี ค่ะ ไอ ที ซี
ค่ะค่ะอ่าเมื่อกี้ทีมงานผิดแล้วก็พิมพ์ผิดอีกพี่บอกให้แก้หน้าจอด้วยพี่น้องก็ไม่ใส่วันหลังฟังพี่ด้วยนะน้องนะโอ้ยตายแล้วแต่แล้ว อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้องก็ไม่ได้อยู่ในวงการหุ้นนะฮะก็ผิดพลาดกันบ้าง
ค่ะ
ขออภัยอ่ะ
อ่ะงั้นย้ำใหม่ย้ำใหม่เป็น ไอ ทีซี
ย้ำใหม่ย้ำใหม่ค่ะ
ที แอล ไอ แล้วก็ เอ พี นะคะ
จ้า
โอเค แต่ย้ำเหมือนเดิมค่ะ
ได้เลย
รับความเสี่ยงไม่ได้ตลาดในช่วงของปลายๆที่ปรับตัวขึ้นมาเนี่ย
อืม
มันอาจจะมีภาพของการแกว่งตัวและการขายทำกำไรด้วยนะคะ ต้องย้ำตรงนี้เพราะว่า
ค่ะ
บางทีเราได้กำไรมาในเชิงของการ rebound กลับ เราจะมาเสียเอาตอนท้ายนี่แหละ ถือเงินสดรอก็ได้ค่ะ กำไรก็เก็บเก็บเอาไว้นะคะ
อ่าได้ได้ตลาดก็ประมาณนี้ <laughs> อ่าคุณก๊อฟบอกราคาผิด
ตลาดมันขึ้นมาเยอะแล้ว
ไม่ผิดอ่ะน้องน้องพี่ม่อนเองใส่ผิดค่ะน้องดุล อืม
ค่ะ เกิดอะไรขึ้น
อ่าได้ได้
เงียบ
ไม่ไม่กำลังดูว่านักทุนอ่าว่าอย่างไรบ้างนะครับ
ๆค่ะ
อืม
อ่ะให้บอกใหม่ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องอ่ะบอกบอกราคาหน่อยก็แล้วกันอ่ะเผื่อเผื่อขาดทุนเนี่ยบอกราคาใหม่
เผื่อ อ่าอ่าตัวแรกคือเอาไงอ่าตัวแรกคือ ไอทีซีนะคะ
อ่าอีกทีอีกทีอ่าได้ได้ค่ะ
ไอทีซี นะเมื่อวานปิดตลาด ยี่สิบเอ็ดบาทสี่สิบ กรอบแกว่งอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด ถึงประมาณ ยี่สิบสอง บาทนะคะ ตัวที่สองคือ ที แอล ไอ เมื่อวานปิดตลาดที่ สิบบาทสามสิบ อ่ากรอบแกว่งอยู่ประมาณ สิบ บาทไปถึง สิบจุดห้า แล้วก็ถ้าคือยืนเหนือ สิบจุดห้า ได้ก็จะมีอีกแกปห้าสิบตังค์ไปที่ สิบเอ็ด บาท แต่ว่าถ้าหลุดกรอบ เอ่อ สิบ บาทก็สต็อปเก็งกำไรนะคะ แล้วตัวสุดท้ายก็คือเอ
ค่ะค่ะ
พี นะ ก็คือเมื่อวานนี้แนะนำหลังจากที่มันมันไปแตะ สิบ บาทเนี่ย แต่ว่าก็ยังละละละลังอยู่นิดนึงก็ตรงที่ว่ามันจะเบรกไหม ถ้ามันไม่เบรกก็จะแกว่งอยู่ในกรอบประมาณ เก้าจุดห้า ถึง สิบ นะคะ แต่ว่าถ้าเบรกขึ้นไปยืนเหนือ สิบ บาทได้ เพราะว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยตลาดคาดเกี่ยวกับเรื่องมาตรการอสังหาเนี่ย มันก็จะมันก็ถ้าเบรกได้เนี่ยมันจะมีกรอบถัดไปอยู่ที่ประมาณ สิบจุดสาม ถึง สิบจุดห้า นะคะ ทีนี้อีกอันนึงก็คือว่าตัวของเอ่อ ตัวของตลาดเนี่ยต้องต้องเรียนไว้ว่าตลาดเองเมื่อเข้าใกล้ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ อาจจะต้องถูกแกว่งตัวนิดหน่อย แต่ถ้าเบรก หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
ก็จะมีแกปอีกประมาณสัก ยี่สิบ จุดอะไปถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่ว่าจะเบรกผ่าน หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย พี่ก๊อฟให้มุมมองว่าใช้เวลานะคะ
อืม
เพราะว่าเราหลุดกรอบ หนึ่งพันห้าร้อย
ค่ะ
มาตั้งแต่กันยาปีที่แล้วนะ และการหลุดกรอบเนี่ยมันบอกว่าตลาดเป็น
ค่ะค่ะ
sideway down นะคะ แต่นี่จะเบรกขึ้นไปมันต้องมีปัจจัยเพิ่มด้วยเหมือนกันค่ะ
อืม ค่ะได้ค่ะโอเคอ่ะ
โอเค
ประมาณนี้
นะคะน่าจะเคลียร์กันนะ
เอ๊ะพี่ก๊อฟโอ้ก็
ฮัลโหล มันแล้วอ่ะ
พี่ม่อนหาย เอ่อ connection unstable อืม
อ่ะฮัลโหลเมื่อกี้ได้ยินเสียงไม่ได้ยินเสียงม่อนเลยเพิ่งจะได้ยินอ่ะว่าไงนะคะ
โทษทีพอดีอินเทอร์เน็ตมันแวบๆพี่ก๊อฟ
ไม่เห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่ะ ได้ได้ได้พี่ก๊อฟโอ้กระจูเป็นยังไงบ้างฮะโอ้กระจู
กูไม่ได้ดูเลยไม่ได้ตามขอโทษด้วยขออนุญาต
จ้ะ
แล้วเขากำลังจะขายหุ้น
เพราะเห็นเป็นเจ้าแม่ไอ
ไอพีโอ อยู่ด้วย
พี โอ อ่ะอ่ามีความรู้เรื่องอะเรา
เออ เออก็
ของเขาหกบาทเจ็ดสิบเป็นยังไงตัวนี้ฮะ
ยังไม่ได้ดูยังไม่ได้ดูข้อมูลเลยขอโทษขอโทษที
step ไม่ไม่ไม่ต้องดูข้อมูล step การขึ้นของหุ้นตัวนี้มันต้องขึ้นแบบไหนอะพี่ก๊อฟ
แหมไม่ได้ดูข้อมูลแล้วจะไปบอกได้ไงอ่ะเดี๋ยวเขาเงิน
หกบาทเจ็ดสิบ อ๋อไม่เขาเรียกช่วงช่วงช่วงห่างมันเขาเขาเขาโค้ดราคาเกินห้าบาทเอออะไรของพี่ที่พี่เคยสอนมาน่ะ
อ๋อแก็บใช่ไหม อ่า อ๋อ เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยการโค้ดราคาเกินห้าบาทเนี่ยก็ต้องไปดูว่าผลประกอบการเขาเนี่ยแสดงว่าเขาคาดหวังว่ากำไรมันจะต้องเติบโตเยอะนะคะในในมุมของที่พี่ก๊อฟบอกนะแต่พี่ก๊อฟยังไม่ได้ไปดูข้อมูลเขาเลยนะดังนั้นก็ต้องไปดูว่ากำไรที่เติบโตของเขาเนี่ยมันสามารถที่จะเติบโตแล้วก็เอ่อสามารถเติบโตต่อเนื่องได้ไหม
อ่า ได้ได้ได้
แล้วก็ margin
spread อ่าเขาวางส
อยากให้ดูตัวของ margin ของกำไรด้วยว่า gross margin เขาเป็นยังไงนะคะคือกำไรขั้นต้น
อ่า วิธีตั้งราคาหุ้นนะฮะ spread ที่เขาทำตรงนี้มันช่องต่อช่องมันสิบตังค์ใช่ไหมฮะ
อ่าถ้าเกิดขยับเกินห้าบาทขึ้นไปมันก็เปลี่ยน spread นะคะแต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใกล้ห้านี่เขาไปตั้งตั้งหกบาทเก้า
หกบาทเจ็ด
เอ่อหกบาทเจ็ดสิบดังนั้นเนี่ยเขาก็ต้องมั่นใจว่าผลประกอบการเขาเนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของหุ้นที่มีการเติบโต แล้วก็มันเป็นหุ้นอยู่ในกลุ่มของ food ด้วยนะคะในช่วงที่ผ่านมากลุ่ม food กลุ่มของทางด้าน beverage เนี่ย ก็ค่อนข้างไปทางด้านบวกนะโทนบวกนะคะผลประกอบการก็มีการ คือการบริโภคภายในประเทศมันยังคงส่งสัญญาณไปทางด้านบวกอยู่อะค่ะ อยากให้ดูอย่างนี้แล้วกันว่าการตั้งราคาบางทีเนี่ยพอมันขยับขึ้นไปข้างบนขนาดนี้บางทีก็ต้องไปดูว่าเขามีกำไรการเติบโตของกำไรการคาดหมายของกำไรลองไปดูปัจจัยพื้นฐานนะคะของของบทวิเคราะห์ของแต่ละโบรกเกอร์วิวที่ให้เอาไว้แล้วกันนะคะ
อืมจำได้ตอนนั้นพี่ก๊อฟเคยสอนวิธีตั้ง spread ราคาหุ้นจองเนาะถ้าต่ำกว่าห้าบาทเหนือห้าบาทนี้มันก็ อีกแบบหนึ่งอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ผมแสดงว่าม่อนเป็นนักเรียนที่ดีมาก
จำได้จำได้เรื่องเรานี้ชอบจำ
<laughs> จำได้จำได้ชอบใช่ไหม <laughs> มันใช้ได้นะมันใช้ได้
เพราะมันมีผลกับเรื่องราวของข้อมูลการขึ้นลงราคาจองอะฮะ
เออมันใช้ได้ ใช่ใช่มันใช้ได้ทุกวันนี้ก็ยังใช้พวกนี้อยู่ค่ะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเผอิญว่าเขาตั้งสูงกว่าห้าบาทไปไกลแสดงว่าผลประกอบการเขาดีพอดีพี่เขายังไม่ได้ไปดูเลยอะว่าผลประกอบการเขาเป็นยังไงก็เลยขออนุญาตว่าไม่คอมเมนต์แล้วกันแล้วลองไปดูแต่ว่าให้ให้ทุกคนที่เอ่อจะได้โอกาสจองเนี่ยก็ลองไปดูกำไรนะคะดูกำไรขั้นต้นดูโทนของการคาดหมายผลประกอบการของแต่ละโบรกเกอร์วิวแล้วกันให้ประมาณนี้ไปก่อนนะคะ
ได้ได้ค่ะ ค่ะ เวลาเขาข้าข้าม spread นี้มันต้องดูแบบไหนพี่ข้าม spread อันนี้เราดูพูดถึง spread ทางเทคนิคนะ
อ่ะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับหุ้นตัวนี้นะไม่ได้ดูหุ้นตัวนี้นะไม่ได้พื้นฐาน
เราไม่ได้ดูพื้นฐาน ใช่ใช่โดยโดยวิธีปฏิบัตินะฮะ
โดยวิธีปฏิบัติเหรอจริงๆแล้วถ้าถ้าตั้งอย่างนี้พี่ก๊อฟก็แค่ว่าแสดงว่าเขาเขามีมุมมองเชิงบวกสำหรับการเติบโตเยอะอะนะคะ
อื
แล้วก็โทนที่นะคือเป็น
ม
ไอ พี โอ เนี่ยราคา ไอ พี โอ เวลาตั้งเกินเกินขึ้นไปเยอะๆก็คือหุ้นเขาต้องกำไรดีอะ
ค่ะค่ะ
พอควรเลยอืมนะคะถ้าสมมติว่าหุ้นกำไรไม่ดีเขาก็ไม่กล้าตั้งนะ
อืม
<laughs> ถ้าถ้าดูโดยโทนประมาณนี้นะคะแต่ขอโทษทียังไม่ได้เข้าไปดูจริงๆเลยอะแต่จริงๆนะไม่พี่ก๊อฟ
โอเค โถเสียดายเพราะเขาจองกันหมดละ
เอ่อพอพอดีพี่ก๊อฟเป็นคนกินโอกระจูตั้งแต่เขาเริ่มต้นที่เชียงใหม่นะ
จองสิบเอ็ดเท่า อืม
อ่าเป็นคนกินเป็นคนเริ่มต้นแรกๆเราประทับ
บุกเบิก เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้สลัดจานเท่าไหร่ อืม
โอ้ตอนที่เชียงใหม่เขาจานใหญ่จานใหญ่เพจใหญ่แล้วก็ผักเขาสดมากเพราะตอนอยู่ที่เชียงใหม่อ่ะสดจริงๆนะคะแต่พออยู่ที่กรุงเทพแล้วอ่ะเข้าคิวไม่ไหวอ่ะตอนนั้นอยู่ที่สยามอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะค่ะลองดู อืม แต่เขาไปตั้งตรงสยามสแควร์
โอ้โหคิวนานยาวมากบางทีไปถามมาคิวอยู่ตั้งเกือบสามสิบคิวอ่ะตอนอยู่สยามตอนที่ยังไม่กระจายไปหลายที่นะคะ
<sighs> อืมอืม ค่ะตอนนี้ก็ไปอยู่ตาม Index Living Mall ที่เห็นนะฮะเออ
อืมอยู่ไปตามเออไปตามหลายที่เลยอ่ะค่ะ
แต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นคนผิดปกติเวลาไปกินอะไรที่เป็นผักๆแล้วท้องจะเสีย
อ๋อ
อืม
อืมแต่แต่ช่วงหลังที่พี่บอกพี่มีอาการท้องอืดอ่ะพี่ก็หมอก็ไม่ให้กินผักสดก็
อืม ใช่ใช่ผักสดอย่ากินก่อนนอนนะ
ใช่ อ่าคือคือเขาไม่ให้กินผักสดตอนนี้มันก็คือว่าท้องอืดก็เลยเลยไม่ได้เข้าร้านที่เป็นพวกสลัดมาประมาณสักปีกว่าแล้วนะคะ
มันไม่ย่อยอ่ะ ค่ะ อืมจ้ะ ได้ได้ค่ะอ่ะประมาณนี้อ่ะ
โอเคไปทำกันบ้านกันต่อแล้วกันนะ
ใครที่เคยเป็นลูกศิษย์พี่ก๊อฟก็ลองลองไปฟังเรื่องราวของการตั้ง spread ราคาหุ้นจองนะฮะว่าเวลาเขาขยับ at open เป็นยังไงแล้วก็กระโดดข้ามสิบบาทเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออจะได้จะได้ตามกันนักทุนขอบคุณมากค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะก็สำคัญจริงๆในวิธีการเป็นทริคอย่างหนึ่งนะฮะในการตามดูนั่นเองนักทุน